เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนตบเลยเอาเลยเอาเลย
เปรียบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเอาเลย
เขาชุบเขาชุบไอ้เบ้า
ครบมองครบมองด้วยอย่าลืมครบมอง
ขึ้นเนินออกขวาแล้วตบได้มึงขึ้นเนินออกขวาแล้วตบได้ออกมาข้างนอกนี่เร็ว เล่นเล่นไหมเล่นไอ้แก้วสิงเล่นแล้วเร็ว
ไม้โคตรเยอะ เฮ้ยที่นี่มีที่เบิกรถอะ
คนซ่อมก็ไม่ใช่ไม่ต้องบ่นหรอก
มี
ย้ายอยู่นี่ปะล่ะ
ซ่อมก็ไม่ช่วยออก
โอ้โหเหี้ย คือแบบไม่มีใครยุ่งอ่ะเอาว่า
มายืนนี่เหรอ
เงียบเหงา
โดดใดเลยแล้วเรา
ดับดม
พี่แปลงขอเงินพันหนึ่งดิ
เอาเหรอเดี๋ยวได้ดีเลยนะ
ประมาณแค่นี้เหรอวะเนี่ยน้อยจัง
ว้าวว้าว
เออ
ซื้อปืนได้คนละคนละกระบอก
สามศูนย์เจ็ด
บอสอยู่ไหนบอสรู้ด้วยเหรอนี่
ห้าร้อย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
พี่ผมก็ไม่มีเงินเหมือนพี่แหละ
ส่งกัน พิมพ์ไปแล้วอ่ะในดักแชท
ตามต่อ
ครับพี่
พี่
ป่ะตรงนั้นมันจะตกเขาตัวทีแล้วเดินโอ้ยเดินผิดตัวทีฮะ
เอา ได้พี่ยืนด้วยกันได้
อันนี้เขาแกล้งปะเนี่ย
แกล้งเลยรออะไรอ่ะ
เขาสายคอนเทนต์พี่ตั๊ดอะ จำวันที่เราไฟกับเขาได้ปะ ตายไม่ตาย
ใช่เหรอ
ที่เขาเหลือคนเดียวตายไม่ตาย
คอนเทนต์ดีพี่ก็เราอยู่ตอนที่เขาลงมาตอนที่เขาเกิดใหม่อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาคอนเทนต์อะอย่างฮาผมดูไปดูนิตยสารมาอย่างฮาฉะนั้นอ่ะ
แต่งตัวเฮียอะไรเนี่ย
ก็คือแบบว่าเรายืนกันเต็มใช่ไหมเขายืนเขาลงมาแล้วเขาวิ่ง พี่ต้องไปดูเว้ยอย่างฮาฉะนั้นอ่ะ
มึงไปขโมยแว่นพี่แจ๊ดมาปะเนี่ย
นี่ไงกล่องอยู่หน้าแล้วเนี่ย เนี่ย เนินจัดอะไอ้เหี้ยเนินแบบ โคตรเนินอะ
ของเราไม่โคตรเนิน
แต่เกียวสวยน่าอยู่ด้านซ้ายบน
เฮ็ดจังรอพี่ตั๊ดก่อนไหมล่ะพี่คิด พี่ตั๊ดยืนด้วยกันได้นะพี่
เอ้ยขอเพลงหน่อยดิ
เนี่ยยืนตรงนี้พี่ยืนตรงนี้เลย
ขอเพลงหน่อย
แล้วเขาหายไปไหนกันหมดวะ
เกียวสวยอยู่ซ้ายบนนะ
ฝั่ง
บนเขา
นู้นพี่ฝั่งนู้น
เปลี่ยนฝั่งไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นแล้วเมื่อกี้พี่ลงมาแล้วจะตกเขาตายเลย
ผมอยู่ไปฝั่งนู้นพี่นั่นแหละ
เอาเปลี่ยนนู้นนะ แอบยืนตรงนี้แอบฟังก่อนแล้วกันนะ ศึกษาศึกษางานหน่อยศึกษางานผิดปะวะผิดกฎปะวะใช่ไหม
ไม่พี่พี่ตัดเข้าพี่ตัดเข้าเข้าวงก่อนเลยไหม
เข้าวงก่อนเลยเดี๋ยวพวกผมตามไป
เข้าเข้ากันเลยพี่
โอ้โหตรงนี้จากการล้วนๆแหม
เขาปุ๊บผมตามปั๊บ
อืม
ผมไม่ทิ้งพี่ให้เหงาแน่นอน
รักขารักขาแน่นอน
เล็งก่อนนะเล็งก่อนนะ
เฮ้ยพี่เลงใคร
เลง ไม่เลง
มีเลงด้วย
โทรศัพท์ตามวะตัวเนี้ยพี่ Thongsuk ก็ชวนเข้าพร้อมกัน อยู่ตรงที่ Thongsuk ไงหาไม่เจอก็เนี่ยก็อยู่ที่เดิมอยู่ตรง
แล้วไหนรถพี่ตั๊ดอ่ะ
นู่นนี่อยู่ฝั่งไหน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 
ไม่ใครตามอยู่
รับหน่อยคำรับหน่อย
ข้างหลังใครวะ
ไม่เป็นไรพี่พี่วิ่งตามผมเข้าไปนี่แหละนำหน้าผมไปเลย
ได้เดี๋ยวเด้าดมดันได้ด้วย
ตาม
เดี๋ยวนุ่นเนียมารับแป๊บนึงดาดิแฟนใครครับเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าน้องดาดิเป็นแฟนกับแก๊งนี้ไดโดไก่ไก่โจ
ได้โดแล้วโด
ใหญ่โตพี่ผมเอง
ใหญ่โตใครคนไหนนี่เหรอ
ผมผมครับใช่ครับ
ใหญ่โตแต่งงานกันแล้วด้วยนี่เห็นข่าว
ใช่
ลุงเน
ด้วยดูด้วย
แบบไม่ดูแลลุงเนเลยเมื่อเมื่อวานก็ไปเล่นละคร
เอ้าอยากเท่มั้งอ่ะ
ดูเดี๋ยว
ใช่ลุงเนเล่นเล่นหลายเรื่องแล้ว
เรื่องอะไร
เมื่อกี้ผมกินส้มตำปุ๊บลูกลุงเล่นผมแตกเลย
ไอ้
เขาตกใจ
พี่หมูหวานเพราะพี่
อะไรที่มันโหดๆชื่ออะไรวะ
อยู่กูร้อง
พี่เลยจริง
ไม่เห็นใครเลย
ธาตุธาตุอะไรสักอย่างอ่ะ
มีเฟียวสวยดาวยั่วหน้าขอซ้ายมือ
เข้าพร้อมกันดิพี่เนี่ยเข้าพร้อมกันดิพี่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นน่ากลัวด้วยตรงนี้น่ากลัวเกินไปน่ากลัวเกินไป
เราเราจะเห็นได้เนินจัดเลยอะ
ลุง
เอายังอ่ะพี่เอายังอ่ะ
กินส้มตำไหม
เนินแบบโคตรเนินเลยอะ
ต่อเลย
พูดเล่น โอ้โหให้จริงด้วย
วันนี้ไม่ได้เอาไม้มา
เฮ้ยรับผิดชอบ
เอายังอ่ะ
โอ้ผมแซวเล่นลุง
พี่แหลมไม่อยู่เหรอ
ลุงทำลุงทำเขาเขาท้องลุงไม่เคยรับผิดชอบนะ
อะไร
จริงครับผมทำ
ใครยังไม่ได้ของบ้างเนี่ยได้หมดแล้วใช่ปะ
ได้แล้วครับ
กันลำกันอะไรด้วยนะเช็คเล่นดีๆนะเว้ยเช็ค regroup
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสี่เราเข้าเลยเดี๋ยวสิบสี่เราเข้าเลย
ชุดแดงด้วยชุดแดงอยู่ขวามือ
อย่ากด
ใช่เหรอ
อย่ากดรีโมทนะ
ข้างในอ่ะ
โอ้โห
ไปโก้
ในเวที
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าลืมว่าของใส่ช่องนะครับ
มีชุดแดงด้วยนะอยู่บนเวทีในเวที
อย่าลืมว่าของใส่ช่องนะครับ
ไปสิบสี่แล้ววะ
ปะ
ใครลุงตู่
เอางี้เอางี้เดี๋ยวจกจกแล้วก็ถ้าเขามาเราถอยขึ้นเนินนะฟังฟังถ้าเขามาเราถอยขึ้นเนินดูก่อนไม่อยากโดนลุมไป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 
นี่ดังดูดู
หยิบของหยิบของเช็คของ
ยินเขาบนเนินไหมไหมล่ะสักกลุ่มหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไปไปลุง
ลุงไปดิลุง
ลุงเบบี้ไปเหมือนเดิม
ไม่อยู่อยู่เนินนี้
ดูซ้ายด้วยดูซ้ายด้วยเคียวสวยอยู่ซ้ายดูซ้ายไปด้วย
สวยอยู่ซ้าย
เขาก็เนินเหมือนเนินเหมือนกันนะ
เฝ้าเฝ้าเนินไว้เนี่ยเฝ้าเนินตรงเนี้ย
ชิดเนินขวาไว้เนี่ยชิดเนินขวาไว้ชิดเนินขวาไว้ดูเคียวสวยอย่าแยกอย่าแยกกันเยอะอย่าแยกกันเยอะ
สีอะไรอะน้ำเงินอะไปไกลอะ
ไหนไหนเหลืองอยู่ไหน
ต้องร้อยเหรอ
เขาอยู่บนซ้ายอะพี่
ไหน
บนซ้ายต้นไม้บัง
มีอะไรแล้วถอยขึ้นเนินแล้วบวกนะ มันเนินมากเลยตรงเนี้ย
ใช่
ไปแก้วสิ่งอย่าไปลึก แก้วสิ่งอย่าไปลึกตรงนั้นเป็นเนิน อยู่แค่ตรงนี้พอ
เขียวสวยมาเขียวสวยมาเขียวสวยมาเฮ้ย
ลุงมามาลุง
เฮ้ยลุงโหลุงยังไม่น่าเลย ทำไมอ่ะ
ลุงเก็บต่อเลยลุงเก็บต่อเลยเก็บต่อเลยเดี๋ยว
ไม่น่าไม่น่ากลัวเลยเมื่อกี้ นี่เขียวสวยอยู่นี่เขียวสวยอยู่นี่เต็มเลย
ไหนพี่ซ้ายนะ
ไม่ทันแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นละ
ต้องเริ่มใหม่
เขาอ้อมเขาอ้อมขึ้น ลุงลุงถอยมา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  อย่างนี้เก็บไม่ได้เก็บโดนปิด แต่เมื่อกี้เมื่อกี้พลาดเนี่ยช็อตจำไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่แหลมผมไปไหนวะเนี่ย
ผมไปเก็บให้ป้าพี่
ได้ยินให้ถอย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ๋อไม่ได้ยินเสียงพี่แหลมเลย
เอาหมายโยกโยกไปขวาได้ได้นะแล้วก็ลงไปเก็บแล้วพอเขามาก็ถอยพอเพื่อน
มันจะไม่ได้พื้นที่นะ มันจะกลายเป็นพื้นที่เดียวกัน
แม่คณิงอยู่นั่นนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่จะโดนแม่คณิงตก โซนเนี้ยคือเราไม่โดนลุมแต่ถ้าเราไปอ่ะขวาจะโดนลุม
ไปเก็บหยอกไหมล่ะ
เก็บหยอกแล้วกลับยากนะ ลองดูดิไปดิไปดิ
มันจะกลับยาก
เขาจะตัดเราแน่เลย
ไกลนะระยะทางไกลมากเลยนะ
ไอ้ใครที่จะไปเก็บอะลงไปเก็บแล้ววิ่ง
ไม่ไม่มันมันเก็บยากเก็บยากเชื่อผมเพราะว่าแม่คณิงอยู่ตรงนั้นแล้วเขาลงเขาลงตัดเราแน่ถ้าเราเข้าแม่คณิงอ่ะ
ยี่สิบนาที
แม่คณิงเก็บ
สิบเอ็ดสิบแปด
ไปแอบแทงกัน
เพื่อนเกียร์สวยโยกมาพี่อ้วนเกียร์สวยโยกมา
ฟังกูฟังกูฟังกู ถ้าเขาจะเอาลง เราเราจะลงไปข้างล่างที่จอดรถเห็นใช่ไหม เล่นตรงนี้ยังไงเราเสียเปรียบนะ ได้ยินใช่ไหมตรงนี้ยังไงเราเสียเปรียบร้อย
ไม่พี่
โอ้ยเจ็บไอ้สัตว์
ยืนอยู่อย่างงี้เฉยๆอ่ะแล้วเขาก็มาเราก็ได้เปรียบนะ
เจ็บใครชนกูวะ
มุมเนี้ย
ต้องรอต้องรอให้เขาเข้ามาอย่างเดียว
ยืนอยู่บนนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย
เล่นตรงเนี้ย
เรียบร้อยไอ้เกียวสวยล้ม
ตาย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ขึ้นขึ้น
ตัดไหม
รอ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 ขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
ขึ้น ตบเขียวสวย
ขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
ขึ้นซ้ายตบเขียวสวยมึงหายแล้วฉีกไปฉีกไว้ฉีกไว้เรื่อยฉีกไว้เรื่อยฉีกไว้เรื่อย
เนินต่ำอยู่นะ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 
ยากอยู่นะยากอยู่นะ
ไม่ได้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 
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ไม่ได้ แม่คันนี้เก็บนะพี่
มีมีม่วงหลอยอ่ะ
ลุกแล้วไม่เหรอมีนั่งอยู่นี่หว่า
ไม่เคียวสวยไม่ต้องเข้าอยู่แล้วมันใกล้กว่า
เขาน่าจะเอาศพอ่ะ
เคียวสวยลงมาจากตรงนี้
เขาน่าจะเอาศพ
เก็บใหม่
เก็บไหม
เฮ้ยเคียวสวยหายแล้วเราขึ้นมา
ค่อยๆเดินมา
นั่นน่ะเขาลงมา
มาลงแล้ว
ไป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 
เขาจะเอาศพเขาจะเอาศพ
ใช่เขา
เขาจะชุบเขาปิดตัวเดียว
เฮ้ย
หนัวแล้ว ขึ้นขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายแล้วตบเคียวสวยขึ้นซ้ายตบเคียวสวย
ได้นะเขาเฟลแล้ว
ขึ้นซ้ายตบเคียวสวย
นะมันเนินนะมันเนินนะ
เฮ้ยได้ได้เขาแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ไล่ไล่ไล่ไม้เดินนำไม้เดินนำ
ไล่ไล่ไล่
ตบเลยไม้เดินนำไล่ตบเลย
มา
ไม้เดินนำไล่ตบเลยไล่ตบเลยไม้เดินนำไล่ตบเลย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 
เปรียบตบเลยเอาเลยเลย
เปลี่ยนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเอาเลย
เขาชุบเขาชุบไอ้เบ้า
ครบมองครบมองด้วยอย่าลืมครบมอง
ไม่เล่นเลยเล่นเลยพี่เล่นเลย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 
ขึ้นเนินออกขวาแล้วตบได้มึงขึ้นเนินออกขวาตบได้ออกมาข้างนอกนี่เร็วเล่นเล่นไม้เล่นไอ้แก้วสิงเล่นแล้วเร็ว
ไม้โคตรเยอะ อย่าอย่าอย่าเนินเนินสิง
มองมองชุบหน่อยมอง
สวยมามามาเดี๋ยวผมช่วยพี่เดี๋ยวผมช่วยผมช่วย
เอาเอาเอา
สิ่งตี
เมื่อไหร่พวกมึงจะตีอะ
ไม่ถึงตีไปตายแล้วตีอีกที
Airdrop พูดได้นะเฮียรู้ไหมเนี่ยเฮีย airdrop พูดได้นะเฮียเฮีย
เพิ่ม
airdrop พูดได้
ไม่หนัก
เยอะๆ
รีเพื่อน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 
พี่เด้งหน่อยเด้งหน่อยมันไม่เห็นศพอ่ะ
ไปหมูหวาน
ในพุ่มไม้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 
สวยเฮียเฮียดูดู position ตัวเองดี
เอาเคี้ยวสวยชุบในพุ่ม
ดู
ๆเฮียตีเฮียตี
โอ้โห
เนินดูเนิน
เค้กขี้หัวพี่อีกแก้ว
แยกกันด้วย
สวย
ไม่เป็นไรพี่
เฮียรีรีรีเพื่อน
หมดไหมหมดไหม
หมดยังหมดยัง
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
อุ้มไว้ก่อน
ไม่ต้องรีนะไม่ต้องรีนะ รีนะไม่ต้องรีนะ
ฮัลโหล เดนลืมเอารถลงมาเอารถเดนขึ้นลงมาให้หน่อยนะ ขึ้นไม่ได้ ฮัลโหลใครอยู่ข้างบนน่ะนะคะ รถคันสีแดงหมดเลย
เดี๋ยวโตเดี๋ยวโต
ถืออะไรอ่ะ
ไม่ได้โชดอีกแล้วอ่ะ
ไหนหมอกูไปไหน
ป้าครับทำไมป้าเล่นน้อยคอยนานอีกแล้ว เอ้ยป้าอย่าเพิ่งน้อยใจ airdrop สิครับป้าก็แค่เป็นคนที่เล่นน้อยคอยนานเฉยๆไม่พี่ต้องคิดว่าพี่เป็นตัวเปิดไงตัวเปิดตัวเปิด เปิดก่อนแล้วก็ตาย
ของหายปะ
หาย ช่างมันช่างมันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
ไม่มันกำลังงงว่าต้องแจ้งนายกหรือเปล่า
ได้เดี๋ยวหนูจะ
มันขึ้นว่า cancel อ่ะไม่เป็นไรหรอกเขาผมอาจจะผิดเอง
cancel ใช่ปะ
คือผมไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะแต่ก็ช่างมันเถอะ
เข้าใจได้
อืม
อาจจะเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ใช่ใช่
พี่อ้วนเอาหนูไปหน่อยอะหนูโดนทิ้งไว้อย่างไกลเลย
ทำไมอยู่คนเดียวอ่ะ
คือเขาเอาหนูออกมาชุบแต่มันชุบไม่ติดอ่ะ
อ๋อ ได้ยินที่คุยกันแล้วน่าจะ cancel cancel มันก็เสียนะ
ไม่แต่เขาบอกเขาไม่ได้กดเลยนะ
ขยับขยับก็เสีย
อ่าใช่ไหมมันน่าจะเป็นไปได้
ใช่
โอ้ยยังไม่ได้เล่นเลย
ผมอยู่ในภูมิผมอยู่ในภูมิครับ
ไม่ใช่โจรพี่โจ อย่าอย่าไปเป็นโจรเขา
ใครไม่ได้อุ้ม บอกเลยนะครับ
ดูในพุ่มด้วยนะ
พี่อากิทำไมหมอโพนี่ไม่มาทำงานเลยเนี่ย เอาเหรอ
โทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
สนุกมากครับสนุกมาก